เสียงดีเสียงดี
เนี่ยพี่เดินชนนี่นะ
เสียงดี ตามจัดการเลยลูกตามจัดการเลยลูกตามบอกรำคาญจริงเลยตัวเล็กนี่เห่าจริงๆตามจัดการเลยลูก ตามจัดการเลยลูก
มันนอนบนรถไปแล้ว
เขาเดินอยู่ข้างนอก
อ๋อมันหาเจ้าของมัน
นู่นนะเดินอยู่ข้างนอกนู่น
ไปดูข้างนอกกันดิ ไป
มั่วมั่วมั่ว มั่วจริงๆมั่วจริงๆมั่วจริงๆไปเห่าเลยลูกเห่าเลย
วิ่งวิ่งวิ่งขึ้นซ้อนท้ายรถเลย
ตามพี่ยาวไปแล้ว <laughs> ตามพี่ยาว
แล้วเราออกไปทางไหนทางนั้นได้
นี่ไง หาไม่เจอ มาเร็วๆเลยตัวเล็ก
ไปไปใครจะไปอยู่ด้วยก็มาเร็ว
ไปขึ้นรถ
ไก่ขยับก้นหน่อย
ขึ้นรถแล้วเหยียบรถชน มานี่แล้ว รถชนนะ รถชนนะรถชนนะ รถชนนะ อุ้ยค่อยๆเดินนะเขาเรียบร้อยอ่ะ เขาเรียบร้อยด้วยอ่ะ
เรียบร้อย
เขาเรียบร้อยอ่ะพี่เขาเรียบร้อย
<laughs>
เขาเรียบร้อยอ่ะ
ตานปะตาน พวกหมู่บ้านเร็วๆตานเร็ว
<laughs> ตามไปเลย
ตานตานเร็วตาน
ไปแล้วเขาหนูเขาเข้ากรงไปแล้ว อ่ะ
ก็เรียกอะไร เดี๋ยวรถเหยียบมั่งเลย